กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิป เอเอสเอ็มอาร์
ถ้าเราสุ่มได้อันนี้นะคะโอ้โห
สุ่มวงล้อกินผัก แต่ครั้งนี้จะปังหรือพัง
กินให้หมดด้วย
ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Nui Gril Channel วันนี้นะคะเราจะมาทำ ASMR นะคะ สุ่มวงล้อ จับสลากสุ่มกินผักนั่นเองค่ะ ซึ่งผักวันนี้มีทั้งหมด สิบ อย่างด้วยกันนะคะ ที่เราจะมาทำ ASMR แต่เราจะสุ่มมาแค่ ห้า อย่างเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะก็จะมีเบอร์หนึ่งเลย ถั่วพูนี่ถั่วพูนะคะ อย่างที่สองนะคะจะเป็นแตงกวา แตงกวา อย่างที่สามก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ได้นะคะ นี่เป็นถั่วแดงต้มนะคะ อันนี้จะเป็นงาดำกับงาขาวเบอร์สี่นะ เบอร์ห้าเป็นทางนี้แล้วกัน ก็จะเป็นมะเขือเปราะเบอร์ห้าและอย่างที่หกเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบบางคนก็ชอบ เป็นมะเขือเทศค่ะ เออ มะเขือเทศนี่ อย่างที่เจ็ดนะคะ ไฮไลท์ของเราในวันนี้เลย มะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกนี่ เห็นแล้วขมคอกันเลยทีเดียวนะคะ และอย่างที่แปดเป็นลูกเดือยต้มนะคะ อันนี้เราต้มมาแล้ว อย่างที่เก้าผักกาดหอมค่ะ ผักกาดหอม และอย่างที่สิบอย่างสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าเราสุ่มได้อันนี้นะคะ โอ้โห บันเทิงแน่ๆค่ะ <laughs> อันนี้นะคะพริกสดๆ ซึ่งทางทีมงานคะเตรียมไว้ให้เรา และบอกว่าถ้าเราจับได้แต่ละอย่างนะคะ เราจะต้องกินให้หมดด้วย
กินให้หมดด้วย
แต่ว่าเราจะเอามาผสมรวมกันในชามนี้นะแค่ห้าอย่างพอ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะจับฉลากนะคะ จับฉลาก อันนี้ในนี้นะคะ ว่าเราจะได้จิ้มกับน้ำสลัดหรือเปล่า ซึ่งน้ำสลัดของเราวันนี้นะคะ เป็นน้ำสลัดวาซาบิ ดูสีเขียว เขียวเลย ถ้าเราได้จิ้มนะคะ ก็จะแบบว่า เออ ยังพอกินได้ แต่ถ้าเราได้กินผักสดๆล่ะทุกคนมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nui Gril Channel นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เย้ อย่างแรกนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าเราจะได้เลขอะไร จะหมุนวงล้อนะคะ มีเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ สุ่มผักก่อน ทุกคน อันนี้คือไม่ได้มีการเตรียม ได้เบอร์สามนะคะ เกลียดอันไหนได้อันนั้นค่ะ นี่ค่ะ ถั่วแดงที่เราเกลียด ที่เราไม่ค่อยชอบ แต่ว่าเราได้ มันคือเบอร์สามนะคะ แล้วก็ต้องตักให้หมดด้วยนะคะ นี่ต้องตักให้หมดเลย และอย่างที่สองต่อมานะคะ ก็คือ
เบอร์ไหน มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ
อ่ะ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 อ่าเบอร์หนึ่งนั่นเอง ถ้าเบอร์สิบคือพริกสดๆนะ เบอร์หนึ่งยังได้ถั่วพูอ่ะ เบอร์หนึ่งอ่ะยังโชคดีไป ถั่วพูนะคะ ใส่ลงไปเลยในนี้ แล้วเราก็ <laughs> เป็นต้นด้วยนะ เบอร์ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน
มานะคะ
เบอร์สี่นั่นเอง เบอร์สี่นะคะ ก็จะเป็นงาดำงาขาว เอ้ยยังพอได้พอได้นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ทุกคนจะไม่เชื่อ เราใส่จริงนะคะเนี่ย ก็คือเราใส่ลงไปเลย อืม จัดเต็มจัดหนักนะคะ และเบอร์ถัดมานะคะ ก็คือ ทีมงานคิดว่าเบอร์อะไร เบอร์ห้า อืม
เบอร์ห้าจะเป็นอะไรเนาะ
มันเป๊ะมาก เบอร์ห้า เป๊ะมาก บอกเบอร์ห้าได้เบอร์ห้าค่ะ <laughs> เบอร์ห้า มะเขือเปราะ เปราะเปราะเปราะ ใส่ไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่จริงๆนะคะเนี่ย อย่างแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่อย่างแล้ว ใช่ สี่อย่างแล้ว เนาะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เบอร์อะไรดีคะ เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ
เบอร์หกค่ะ
เบอร์หก
เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เบอร์อะไร
อ่ะ <laughs> โอ้โห มะเขือเทศ มะเขือเทศทุกคน บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะคะเนี่ย แต่ว่าเราก็เอ้ยพอกินได้ แต่มันจะเข้ากันเหรอ แต่ละอย่าง เป็นลูกๆนี้เลย แม่นมากยิ่งกว่าใบหวย อ่ะ อ่ะ แถมให้ใส่ให้สักสองใบ อยากกินเหมือนกันแหละ เอาจริงๆ และคอนเทนต์นี้นะคะ คือเราก็คิดเองทำเองถ่ายเองค่ะทุกคน เราจะลองมาจับสลากกันดู มีคำว่าได้กับไม่ได้นะคะ จะมาสุ่มนะคะ เอาอันไหนดีนะ
อืมอืมมัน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 ไม่ได้อะ
<laughs> นี่มันวันอะไร มันไม่ได้กินอ่ะ มันไม่ได้ <laughs> กินสดๆนั่นเองนะคะ ในเมื่อเราจับแล้วเราไม่ได้กินน้ำสลัดอันนี้ เราก็จะต้องกินสดๆ โอเค แต้มบุญของเรานั้น <laughs> ต้องไปทำบุญเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู ในนี้มีนี่ เป็นไง สีแบบน่ากินไหม เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เรายังมีเรายังได้ถั่วแดง
เอ่อ เละๆ แอะแอะแอะนิดนึง ถั่วแดงนะคะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปกิน เราจะไปทำ ASMR กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ASMR กินผักนะคะ ถั่วพู กรอบๆหอมกลิ่นงานะคะ ถั่วแดง ก็กินได้นะคะ ตัวแดงกับงาดำ กินนะ ผักกรอบมากๆนะคะ ผักกรอบมาก ตัวบัว จะหมดแล้ว มะเขือเทศเป็นลูกเลยอะ มะเขือกรอบๆกับถั่วแดงเข้ากันดี ถั่วแดงมีความมันๆ ถั่วแดงมันๆ ทุกคนได้ยินเสียงไหม อร่อยมาก มะเขือกับ ถั่วแดงแล้วก็ใส่งา มันเข้ากันมันมีความแบบนัวนัว มันมันกรอบๆ วันนี้ถือว่าโชคดีนิดนึง ที่ไม่ต้องกินพริก กินต่อไป มะเขือเทศ กินไหม มันอร่อยมากทุกคน อร่อยมาก จะหมดแล้ว เนี่ยเป็นไง ได้ยินเสียงไหมทุกคน ถั่วแดง กับงาดำ อร่อยมาก จะหมดแล้ว กรอบมาก หมดแล้ว หมดแล้ว โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ ASMR สุ่มวงล้อกินผักนะคะ ห้า อย่าง อืม ซึ่งอยากจะบอกว่าแบบบางอย่างเราไม่เคยลองแต่เราแต่พอเราเอามาผสมด้วยกัน เออ มันก็ไปด้วยกันได้ อย่างแบบ
มะเขือเปราะแล้วก็ถั่วแดงงาดำอะไรเงี้ยถั่วพูแล้วก็มีผักกาดหอม
แล้วก็มีมะเขือเทศ อ่า ซึ่งอยากจะบอกว่า แบบถั่วพูก็กรอบๆนะคะ แล้วก็ ความแบบความมันของถั่วแดงเนี้ย พอมันมาผสมกับงาดำเออมันเข้ากันแบบมันมันมันนัวนัวแล้วก็มากินคู่กับมะเขือเปราะนะคะกรอบๆก็แบบเออได้อีกรสชาติหนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยลองที่จะเอามากินรวมกันในชามเดียวกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nui Gril Channel นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะว่าครั้งหน้าเราจะชวนไปทำคลิปอะไรหรือว่าเราจะทำ ASMR อะไรอีก ไว้คอยติดตามนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไม่ถึงอะ